ครับตอนนี้เรากำลังเก็บหมาก ยางนานะครับไกลจากโลตัส ขุขันธ์มาหน่อยหนึ่งออกไปออกไปเส้นทางวังหินนะครับ เดี๋ยวเอาไปกาเอาไว้เอาไปเพาะเอาไว้นะครับ มาเด้อ ซอยกัน
โดนหลายๆนะวะครับ เดี๋ยวกูจะโดนครับ
อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้อง ในยามร้อนๆจั่งซี้ก่อนที่สิฮอดสงกรานต์ในอีกมื้อสองมื้อข้างหน้านี้ พี่น้องคิดฮอดหยังกันแหน่ ผู้ลางคนก็อาจสิคิดฮอดการได้โตนน้ำเนาะ ผู้ลางคนก็อาจสิคิดฮอด การได้กินตำส้มแซ่บๆโดยเฉพาะตำบักหุ่ง มื้อนี้เรามีภารกิจสิไป ซื้อไปเอา ปลาแดก ที่เพิ่นเฮ็ด ทั้งหมู่บ้านเลย นั่นก็คือปลาแดกจากบ้านดงตาดทอง อำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษครับ มื้อนี้เราสิไปหม้องนั้น แล้วก็ขาลบมา เราก็จั่งสิมาซอยกันเก็บหมากยาง ไปนำกันครับ ครับผม
ใส่เขาใส่ข้าวคั่วบ่เนี่ย
ย่างอยู่จ้ะ
อืม
ใส่ข้าวคั่วว่าท่านได้ใส่
หมักหมักปลาก่อนหมักปลาไว้ก่อน
ม้วนม้วนใส่สิต่างหาก มักปลาไว้ก่อน
หมักก็ปลาไว้จักเดือน
โอ้ยหลายเดือนทันทันไป
อ๋อ
ย่างหน่อยต้องหกเดือนล่ะ
หมักแต่ปลาไว้ก่อนนี่นะ
แม่นประมาณ
หมักแต่ปลาก็ใส่เกลือไปก่อนนะครับ
เออนี่เพราะว่าตัวนั้นมันใส่ห้ามไหมมันยังใส่อืดเนาะ
ก็มัน
ใส่ห้ามใส่กับหัวมัน
ใส่ห้ำใส่ข้าวคั่ว
แม่น
ห้ามน้ำกับคั่วน้ำมัน
จ้า
แต่ว่า
ตัวนี้พอตักออกมาสิได้กินเลยเนาะได้กินแบบอันนั้นเลย
ไปกินพร้อมสิกินนะ ละละ
แต่อันนี้ต้องชั่งน้ำหนักเอาบอกพวกเกลือบอกปลาปลา
แม่นชั่งน้ำหนักเกลือบาชั่งน้ำหนักเบิด มันจังสิได้คือกันทุกปรุงอ่ะ
เออ
อันสิบกับสี่ที่เขาเขียนไว้นี่คือหยังครับเนี่ย
อ๋อ
เดือน
ตัวนี้คือคือมื้อเช้านี่ช่วงงวดนี้งวดนี้งวดนี้
สิบกับสี่สิบนี่คือ
วันที่สิบเดือนสี่ค่ะ ก็อยู่บ้านเมื่อวานนี่ขายได้เกือบหมื่นได้แต่เฉพาะขาที่เขามาซื้อ
บอกขาจรนี่
แม่นเสื้อผู้ละถัง เมื่อวานนี่ร่มเย็นร่มเย็นมาเอา สี่ถัง แล้วก็ แล้วก็บ้านอีหยังนั่นอีก แล้วก็บ้านสูงอีกผู้ละสองถังสองถังจังซี่นะ
อืม
มันก็เลย
แป๊บแล้วเหรอ
หมักให้เน่าก่อน
ไม่เน่าไม่อร่อย
อันนี้ไม่เน่าใช่ไหม
ไม่เน่า
เขาเรียกว่าอะไร
ก็คือหมัก
หนักให้มันได้ที่เนาะ
หมักให้ได้ที่ไง
หมักได้ที่
เน่าเนี่ยจะเหม็นข้าวเด้อเหม็นเหมือนขี้ตมนะหูบ่
<laughs> อ๋อ
อืม
อ่า
เหมือนเหมือนขี้ตมในโคลนในหยัง
แล้วใส่ใส่ปลากี่กิโลใส่เกลือกี่กิโลครับ
เกลือนี่บ่
อืม อ่ะ
ปลาปลายี่สิบโลเกลือนี้ประมาณสามโล
เกลือ โอ้
จับมือ
ถ้า
ปลายี่สิบ
จ้าแต่แต่เฮาเนี่ย
อืม
เฮานี่ต้องมาหมักเกลือก่อน
ก็เท่ากับเจ็ด
อืมอืมแม่
เข้าใจบ่
อืม
เข้าใจบ่เฮามาหมักเกลือก่อนนี่คือปลาเฮาซื้อมาเฮ็ดประทานแม่นบ่
ครับ อืม
ครับเขาต้องมักไว้
คือเขามากลางคืนเออเขาก็มาหมักไว้ใส่เกลือบ่ให้เน่าไง
อืม
อืม
เขาไม่เขาไม่เอาปลาเน่านะเนื้อจะไม่สวย
อ๋อ
อืม
ปลาเน่านี่เนื้อสิเยอะๆเยอะๆเยอะๆ
ปลาปลาปลาสดเลย
สิบ่ แม่นปลาสดปลาสดคล้ายๆกับนอกน้ำแข็งแม่นบ่
เออน้ำน้ำแข็ง
นอกน้ำแข็งนอกน้ำแข็งนี่เสียคือปลาเนี่ยบ่น้ำน้ำ น้ำแข็งนี้ละลายทิ้งก็เสียใช่ไหมแต่เกลือนี้มันเข้าเนื้อปลา
แม่นแม่นครับ เนี่ยมันเป็นการถนอมปลาไว้น้ำเนาะ
เราเลย แมนเราเลยเปลี่ยนจากแต่ก่อนเฮาสิมักน้ำแข็ง
อืม อืม
อืม
เฮาเสียน้ำแข็งไปเฮาก็มาใส่ปลานี่หลายคือเก่าเกลือแม่นบ่
อืม
แม่น
เฮาก็เลยเปลี่ยนจากแช่แช่น้ำแข็งนอกน้ำแข็งมานอกเกลือ
อืม
อืม
ว้าว เอาแน่เอาแน่เอาแน่กินเดี๋ยวเอาเข้านะ
ที่เฮาเอาปลาแดกเฮาทั้งหมดแปดสิบกิโลครับขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเฮาก็สิไปหาแนวกินกันก่อน แล้วก็
จานถุงหนึ่ง
พากันแวะเก็บหมากยางหม้องทางผ่านนั้นพอดีครับพี่น้อง ไป ไปนำกัน มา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  เฮ้ยเห็นต้นไม้ใหญ่ด้วย อ่า เนี่ยเอาทุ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 ปูตาก่อนครับ ไป โอ้เห็นต้นไม้ใหญ่เลย นะลงมา
เออจะว่าหนูลงไปทำอะไรอ่ะ
เอาลงมาลงลงพามาเก็บ เก็บเหมือน เหมือนปู่เลย
โอ้ย้
โอ
หาหามาจากงานดีแล้วเนี่ย
จริงเหรอ ครับตอนนี้เรากำลังเก็บหมาก ยางนานะครับซึ่งเป็น พืชของตระกูลพวกยางพวกนี้นะครับซึ่งมีหลายอยู่ชนิดน้ำกันนะครับก็เลยมาเก็บอยู่หมอง อ่าไกลจากโลตัส คู่ขันมาหน่อยหนึ่งออกไปออกไปเส้นทางวังหินนะครับ กะมาเห็นบริเวณเท่านี้จะมีกกยางหลายนะครับกกยางใหญ่ๆนะครับแล้วก็จะมีกกยางใหญ่นะครับที่มีอ่าผ้าผูกไว้ตามความเชื่อของคนเฮานะครับมานี่ มีพอเพียงมานำนะครับเก็บอยู่นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปกาเอาไว้เอาไปเพาะเอาไว้นะครับมาเด้อซอยกัน
งดเก็บให้ใคร เก็บ กากากากเก็บอาบน้ำในคอกากระหลัง มาบ้านแลมอในอจอปา กา
เร็ว
กากา เด็กอาบน้ำในคลองจังเวลาบาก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 า
นะปลาดุกมองไปไฟเทีย ฮะ
ฮะ
ปลาดุกมันเท่าไฟเทีย
เหรอ
ไม่นะ
ไหนแล้ว
อ่า
ดอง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 เขาบุญสเก็ตให้ดูบุญสเก็ตจำ
ไหน ผมใส่บอกว่าแค่ตู้แล้ว
พอดีเกตบุญสเก็ตเขาบุญสเก็ตไอ้นะ
อ่ากาอ่า
ไหน เก็บได้ยัง อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นเก็บเลยเอาลุกขึ้นเก็บได้ยัง
ลุกลุกลุกเร็วเร็วเร็ว
ว่าจะไปหรือเปล่า
นี่นี่นี่
ลุกขึ้นเก็บเลย
นี่เขาเพียงตรงนี้เยอะเลยนี่
เออตรงนั้นเยอะ
อ๋อ
เยอะมากเลย
ตรงนี้ก็เยอะ
จริงเหรอ
โอ้เกือบจะเต็มแล้ว
โอ้เพียงเก็บแป๊บเดียวจะเสร็จจะเต็มแล้วเหรอ เยี่ยมจังเลยถ้าถ้าเพียงไม่ช่วยเก็บเนี่ยมันไม่เต็มเร็วนะเนี่ย โอ้ถ้าเพียงไม่ช่วยเก็บไม่เต็มเร็วนะ โอ้นี่เห็นไหมเยอะเลยลุงปูได้เยอะเลย
งั้นเราก็ได้น้อย
นี่เอานี่นี่นี่เพียงตัวนี้นี่ เออนั่นแหละ
อ่า ไม่มา ของลุงครูเต็มหรือยังของอาปูล่ะ
ของอาโปก็เยอะของลุงครูก็เยอะ ไหนล่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
เพียงเพียงเพียงดูนี่ดูนี่
ว้าว
ดูนะ
โอ้ โห
เย้ เอาใหม่เอาใหม่นะเอาใหม่นะดูนะ
โดนเยอะๆวะหลายๆ
ดูนะ เป็นเครื่องบินเลย
โดนหลายๆนะวะ
เดี๋ยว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 ดูปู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 ดูดู
หลวงปู่จะโดนกลับมันเลย
โอ้ เอาเอาเอาเก็บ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 
เก็บ
เดี๋ยวเก็บเก็บแล้วเดี๋ยวเอาเอาไปโยนเล่นที่บ้านเรา เก็บเยอะๆแล้วมันจะลงมาเหมือนเหมือนเครื่องบินคอปเตอร์เลยตุ๊บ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 เลยเนอะ
แม่
ฮะ ฮะฮะ